สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย หน้ากะสิมนจักหน่อยนะครับ วันนี้เรามากินข้าวกันนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม เรามากินข้าวกันนี่นะครับ ตำบักหุ่งนะครับผม บ่ได้มาไลฟ์สดสู่พี่สู่น้องฟังโดนนะครับผม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ ใครสนใจลูกชิ้นย่างออเดอร์มาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราย่างให้นะครับ ร้อนๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามากินส้มตำกันนะครับ นี่นะครับผม มาเด้อ ส้มตำยามบ่ายนะครับ ถุงนี้ 30 บาทนะครับพี่น้อง ดู 30 บาท 30 บาทได้บักหลาย ถุงนี้ 30 บาทนะครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์โดน กินส้มตำหนึ่งครก ก็จะอยู่ประมาณ อ้วนมาอ้วน ส้มตำหนึ่งครกนะครับ ก็จะอยู่ งบประมาณก็จะอยู่ที่ 30 อันนี้ 15 บาท นี่ ขนมข้าวปุ้น โอ้ย พี่น้อง ทำไมมันอย่างนี้ กลับมุมก่อนพี่น้อง เออ อย่างนี้โอเคเด้ เปลี่ยนมุมก่อนเด้อพี่น้อง เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม มุมเดิมนี่นะ มานะครับทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งกัน ไม่ได้มาไลฟ์โดนแล้วนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ย่างอยู่บ้าน หน้าบ้านนี่แหละ มาเด้อ นี่ ขนมจีนนะครับผม ขนมจีนยั่วๆ จ้ะ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องเลยนี่ แกเอ้ย อร่อย นี่นะครับ ขนมจีน เดี๋ยวเราใส่ทีละหน่อย ลูกชิ้นไม้ละ 5 บาท อุดหนุนได้นะจ๊ะ ผักกะแถม น้ำจิ้มกะแถม ไม้กะแถม งบประมาณต่ำมากนะครับ กินส้มตำนะครับ มาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเกรียบปลาถุงละ 10 บาท กับแกล้ม ไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะครับ พี่น้องป้องปาย มา กินกัน วันฝนตกนะครับ นี่ พี่น้อง กรอบมาก ขนมจีนยังเหลือ งบประหยัดในยุคโควิดนะครับ มา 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 เป็นตาแซ่บกะมา มากินนำกัน บังทัศนียภาพหมดเลย มาเด้อทุกคน ใครที่กำลังรับชมนะครับ เอามาใกล้ๆ จะได้เห็น เดี๋ยว เอาเบ้าลงก่อน นี่เนาะ เห็นไหม เห็นเนาะ พวกแกเห็นไหม เห็น มาจ้ะ รุ่นเพชรตายไม่เอาเรื่อง ไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะครับ เนื่องจากมีภารกิจหลายอย่างนะครับ หิวมื้อนี้พี่น้องหิว อันนี้นะครับ อัดอยู่หน้าบ้านนะครับผม หลังบ้านเป็นบ้านนะครับผม หน้าบ้านเป็นถนนนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บ พรุ่งนี้เราจะพาไปเก็บผักหนอกนะครับ พรุ่งนี้เราจะพาไปเก็บผักหนอกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำวิดีโอการเก็บผักหนอก เนี่ย ถ้ามีผักขานะ อร่อยมาก พี่น้องเบิ่ง ตอน โปรโมชั่นนะครับ ร้านลูกชิ้นปิ้งของเราวันนี้นะครับ เพียงแค่ท่านนำเหล้า มานะครับ นำเหล้ามา เรามีโซดา เรามีน้ำแข็ง บริการท่านฟรี มีเดิ่นให้ท่านนั่งนะครับผม มาเด้อ มีลูกชิ้นย่างขายให้ท่านนะครับ เรามีน้ำแข็งน้ำเปล่าเสิร์ฟฟรีนะครับ เหลือแต่เหล้ากับโซดา เพราะว่า น้ำเปล่าในฝนเพิ่งตกเราเสิร์ฟฟรี อาจจากมุมหน้าบ้าน มาเด้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บมาก เกือบคว่ำ ข้าวเกรียบปลานะครับถุงละ10 บาท กรอบมาก มันคู่กันเนาะ ส้มตำก็ข้าวเกรียบเนี่ย ไก่ทอดอะไรพวกนี้แต่ ส้มตำคนจน อันนี้ก็อร่อยอ่ะ ข้าวเกรียบกุ้ง อร่อย เอา มีเชือกมาดา ไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้มาทำคลิป ให้ชมอีกนะครับ ครับผมฝากในเด้อ มาครับอร่อยมาก อาจจากมุมหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาดังมากเลย อยากทำแต่ไทยเฮ็ดบ่เป็นนะ พี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้องป้องปาย หมู่เจ้ากินข้าวกันละไป มาเด้อ มาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้ย บังทัศนียภาพเบิดเลย เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ลูกชิ้นหมูปิ้งนะครับ อร่อยยั่วๆ เลยนะครับ ลูกชิ้นหมูปิ้งนะครับ อร่อยยั่วๆ เลยนะครับ ไม้ละ 5 บาท ย่างฟรีนะครับ น้ำจิ้มก็ฟรี ผักก็ฟรี ฟรีเจน ย่างให้ร้อนๆ เลย มาเด้อ มันต้องใช้มือเนาะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆ เด้อ ถ้าไม่ติดว่าเป็นอย่างอื่นนะพี่น้อง ฉันจะฉีกให้ดูเลยเนี่ย ปลาร้าเนี่ย เพราะว่าปลาร้าของเจ้าของมันต้มสุก มันกล้ากิน อันนี้มันดิบ เป็นเมื่อก่อนนี่แกเอ้ย ส่ายอย่างนี้เลยเนี่ย ขนมจีนเส้นใหญ่ๆ นุ่ม นุ่มนุ่ม เหนียวนุ่มมาก ขอช้อนหนึ่งเด้อ อร่อย แต่อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่า เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง พี่น้อง ลืมเปิดเพลง ฟังเสียงรถเสียงลมเอาเด้อ ลืม อดใจไม่ได้ ซัดไปหน้าปลาร้าเนี่ย เป็นยังไงวะ พี่น้อง 30 บาทยังเยอะ แบบว่า เวลาผมมีกับข้าว ผมก็เอาไปสู่ป้าร้านส้มตำกิน แกก็เลยไม่คิดแพง เนาะ ยุคนี้มันต้องแบ่งปันกันเนี่ย เสียงชัดไหมพี่น้อง ภาพชัดไหมครับ ไม่ได้มานาน ลืมกันไปแล้ววะ ช่วงหาเงินพี่น้องเอ้ย หาเงินยากแท้ๆ แพ็คน้ำพริกขาย ขายออนไลน์ บางวันก็ขายหลี บางวันก็ขายหลี ตอนนี้ว่าวันนี้ว่าจะ ทำคลิป การทำกาแฟดริปให้ดูนะครับกาแฟสด พอดีฝนมันตกนะครับก็เลยมันไม่ได้อากาศมันไม่ได้ เขาเรียกว่า กาแฟสูตรเย็น แล้วมันต้องใช้เวลาสกัดถึง13ชั่วโมง อร่อยมาก เดี๋ยวจะทำให้ดู อาจจะไม่เหมือนที่เพื่อนสอน แต่ก็ใช้ได้อยู่ รสชาติของกาแฟ ตอน แม่ตอนไหม น่ากินเว้ย ดูพริก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน เนาะคนไหนกดแล้วก็ขอบคุณ คนไหนเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณ บ๊ายบายครับ